ที่แรกเลย1 2 3แล้วก็มีเจ้าหนึ่งตรงนี้ฮะย่างฟรีนะครับทุกอย่างคือทำให้ด้วยแบบนี้สะใจครับไหม เป็นยังไงล่ะพี่น้องเลยแบบนี้ชอบไหมจ๊ะ เนี่ย มักบอแบบนี้ เอาตัวไหนครับ
550ค่ะ
550เนาะ
6 ตัวโลค่ะ
แมงดาทะเลยำให้ด้วย
390
390ก็ย่างให้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
390 บาท
นี่หอยนางรมเป็นชุดครับชุดละ 100
150 บาทหอยเชลล์จากที่ไหนครับ ที่
อันนี้หอยเชลล์
บางเสร่นี่เลยปาบเข้าไป ปาบริมทางบางเสร่อย่างนี้เลยนะครับเมนูก็
อยู่ในบริเวณหมู่บ้านบางเสร่
อ่านเอาเลย นะร้านแรกนะครับของโค้งนี้
ครับร้านแรกของโค้งเลยครับ
เนี่ยร้านนี้ก็เจอหน้าพี่สุดหล่อคนนี้นะครับ ขามาก็ขับรถมานี่ฮะก่อนถึงวัด เลี้ยวซ้ายเลยนะครับมีที่จอดรถตรงนี้ฮะ ชิวๆเลย สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงครับ ตอนนี้อยู่ที่บางเสร่นะครับ ชลบุรี ผ่านมาแถวนี้ฮะก็เลย แวะสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าไม่เคยมาเลยเห็นแต่ชื่อบางเสร่บางเสร่มีอาหารทะเล สดๆนะครับ ครั้งแรกเลยฮะที่มา ไปดูนะฮะว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจครับป่ะ มาร้านแรกเลยครับ ดูที่มีอะไรน่าสนใจ กุ้งขายไงครับเนี่ย
โล450ครับ
450แล้วก็มีบริการนึ่งฟรีนะครับ น้ำจิ้มก็ซื้อเพิ่มหรือยังไงฮะ
น้ำจิ้มมีแถมให้ครับ
แถมให้ด้วยเหมือนกัน มา หอยแครงครับผมลวกให้ด้วยนะ
ครับผม
ขายไงครับ
โล250ครับ
250นะครับ ลวกให้ด้วย อยากได้แบบไหนกึ่งสุกกึ่งดิบเท่าไหร่สั่งได้เลย หอยเชลล์ครับ
เกี๊ยวย่างเนยครับโล300
โล300ย่างเนย
ครับผมย่างให้ฟรีครับ
โอ้เอาไหมแม่ โอ้เอาสักโลนึงไปเลย
เอาหอยเชลล์โลนึง
หอยเชลล์ย่างเนยโลนึงนะครับ ผมชอบที่สุดเลยชอบหอยเชลล์ครับ ไปครับ อันนี้อะไร
หอยหวานครับ
หอยหวานนะครับ ขายไงครับ
โล220ครับ
220เองนะครับ
ค่ะ
มาครับแล้วก็ด้านข้างนี้
นี่โลละ350 บาทครับ
350นะครับ
ครับ
เหมือนกันนึ่งย่าง
เท่ากันครับ
ฟรี
นี่ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกันเหมือนกันเลย นี่ครับร้านคุณพี่เขาก็อยู่นี่ฮะ ทางไปวัดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จอดรถตรงนี้เลย ข้างๆตรงนี้ ชิวๆเลยนะครับ มา
ขอตะกร้าเลยครับ
หอยเชลล์โลนึง นะครับ
ครับ
เอาไปย่างเนยใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานหรอกย่างเนย
ประมาณสัก10 นาที
15
10 ถึง 15 นาทีนะครับย่างถ่านใช่ไหม
จ้าใช่
ต้องย่างถ่านอยู่แล้วถึงจะหอม
จ้าใช่ ย่างถ่านมันจะหอม
ทาเปลือกแบบนี้เลยนะ นี่หอยเชลล์จากที่ไหนครับ
อันนี้หอยเชลล์
ทะเลบ้านเราที่เลยครับ
บางเสร่นี่เลยใช่ไหม
ทะเลบ้านเราเนี่ยค่ะ
นี่ครับ มา โลนึงนะ
จ้า
มา แล้วก็เอาเนยไปย่างทั่วไป ไป
อันนี้ให้เราย่างให้หรือพี่จะย่าง
ย่างเนยครับสั่งให้ย่างเนยแล้ว
ให้เราย่างเลยใช่ไหม
ครับปลาหมึกครับทีนี้โอ้ปลาหมึกขายไงครับ
ปลาหมึก 380 จ้ะ
โล 380 ครับ เป็นหมึกสดเพิ่งขึ้นจากเรือวันนี้เลยนะฮะ
380จากเรือเลยนะ
จ้าสดๆเลย
ดูตาครับดูตา
หมึกหอมครับหมึกหอม
ทำให้ด้วยเหมือนกัน
จ้าเราย่างให้ฟรีอยู่แล้ว
อยากได้แบบไหนตามสบายใจเลยนะครับ มาต่อมาครับอันนี้อะไรฮะไข่หมึก
ไข่หมึกล้วนๆไม่มีแป้งผสมนะคะลูกค้า
30
จ้า 37อัน 200
7 อัน 200นี่ครับ มาครับเอาอันนี้เหมือนกันใช่ไหมไซส์เดียวกันราคาเดียวกัน
จ้าใส่ด้วยกันราคาเดียวกันค่ะใส่ได้
ได้เห็นแม่ไม่แรง
นี่หอยนางรมก็มีครับ อันนี้เป็นชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละ100จ้ะ
100นะครับ
เอาเป็นตัวตัวละ80พร้อมเครื่อง
แล้วก็ คาเปลือกโอ้คาเปลือกนี่ขายเป็นตัวใช่ไหมครับ
จ้า
ตัวครับตัวละ 80 บาท
80 พร้อมเครื่อง
80 บาทเท่านั้นเอง
เครื่องให้นะครับ
ยักษ์ไหม <laughs> ขนาดไซส์พอดีคำนะครับ แล้วก็มีแมงดา ทะเล380นะครับ ทำให้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับผมมีน้ำยำแยกไว้ให้
ทำให้ด้วยค่ะเราแยกน้ำยำให้
นะครับ น้ำยำให้เหมือนกัน แล้วก็มีปลากระพง ทอดน้ำปลาให้ด้วย
ได้นะคะพี่
250ทอดให้เสร็จเลย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ไปครับไปดู เขา ทำหอยเชลล์ย่างเนยให้ดูนะครับ มาแกะออกจากนี่มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อะไรล้างเอาอุจจาระเอาทรายเอาอะไรมันออกใช่ไหม นะครับเสร็จแล้วก็เอามาเรียงใส่ตัวนี้ไว้เหมือนเดิม มาครับ แล้วก็ไปล้างน้ำอีกทีนึงเพื่อความสะอาดเนาะ นี่ครับ ตัดออก ตัดออกปับ เอากรรไกรตัดง่ายกว่า ฟาบเข้าไป ฟาบเข้าไป
แม่แมงดามีกี่ตัวปลามีกี่ตัว
ฟาบเข้าไป
ปลาตัวแมงดา
แล้วก็เอามาใส่ฝา
สองตัว
เนยนี่เป็นเนยธรรมดาอย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนยมาการีนทั่วไปนะครับ แล้วก็ย่างถ่านที่เตานู้นเลย นะครับเดี๋ยวรอทำแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวมาถ่ายต่อครับ ปับ เดี๋ยวกลับมาเอานะครับแป๊บหนึ่ง ไปเดินเล่นกันต่อดีกว่า ก็ข้างหน้าจะมีอะไรอีกนะครับมีหลายร้านเลยเมื่อกี้ขับผ่านมานะครับ เมื่อกี้ขับผ่านมาก็เห็นอยู่สองฝั่งทางตรงนี้ครับมีอยู่ประมาณ 2-3 ร้านไปดูกันต่อฮะ เป็นเมืองที่แบบ เรียบง่ายเนาะ ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเท่าไหร่เลยครับเงียบๆคล้ายๆกับ ฟีลลิ่งเหมือน พลาครับหาดพลา นะครับ เข้าไปก็เป็นแบบรถแทบที่จะไม่มีอะไรเลยกลางคืนนี่เงียบสนิทเลยนะครับ แต่อาหารนี่สดมากที่พักก็ถูกนะครับ ไม่ได้แพงเลยครับริมทะเลนะครับ ไปดูอาหารทะเลกันต่อนะ จุดสังเกตก็มีตลาด แม่เตยเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับเข้ามา นู่นนะครับตรงนี้ก็ ที่แรกเลย1 2 3แล้วก็มีเจ้าหนึ่งตรงนี้ครับไป มาครับร้านแรก กุ้งแม่น้ำเป็นๆ โอ้350 บาทเท่านั้นเอง โอ้นี่ทำให้ด้วยไหมครับเผาอะไรให้ด้วยไหม
นึ่งย่างให้ฟรีค่ะพี่มีน้ำจิ้มพร้อมค่ะ
ย่างฟรีนะครับ ทุกอย่างคือทำให้ด้วย
จ้า
นะครับฟรีหมดเลยมีน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหม
จ้า
อันนี้ขึ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย380ก็เท่านั้นเองไป โอ้ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมอีกใช่ไหม
จ้า
หรือว่าเท่ากัน
เท่ากันค่ะไซส์เดียวกัน
เท่ากันก็380จะมี2อ่างนะครับ แบบนี้สะใจขึ้นไหม เป็นยังไงล่ะพี่น้องเลย แบบนี้ชอบไหมจ๊ะ เนี่ย เอาไม้วางบนพื้นนี่มันเดินได้ไหม
เดินกระเด็กกระเดวเลยค่ะ
<laughs> เอามาดูกันครับ
ตัวใหญ่มาก
โอ้ย มักบอแบบนี้ เอาตัวไหนครับ มีอะไรแนะนำอีกครับ
นี่ครับ ก็ปลาหมึกหอมครับ
อันนี้ล่ะ ในตู้เนี่ย
อันนี้เป็นปูไซส์กลางค่ะพี่
อันนี้ทำไมอ่างมันดู VIP กว่าเพื่อนเลย
ราคาลง อันนี้จะเป็นไซส์กลางค่ะพี่ ก็จะอยู่6 ตัวโล
นี่ราคาจะ drop ลงมานิดนึง
อ๋อดอกมานิดนึง
ส่วนมากจะเป็นตัวหมึก
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
550ค่ะ
550เนาะ
6 ตัวโลค่ะพี่
แต่ตัวนี้ครับแมงดา
6ตัวโล
แมงดาทะเล
ทะเล
แมงดาทะเล
พร้อมยำ
ยำให้ด้วย380เหมือนกัน โอ้อันนี้หอยหวานหรือหอยหมากเนี่ย
น่าจะเป็นหอยหมากครับ
หอยหมากนะครับ220 350นั่นเอง มีน้ำยงน้ำยำให้ด้วยเนาะ
ครับทุกอย่างพร้อมทานครับ
มา แล้วก็ปลาอะไรครับปลาหมึก
ปลาหมึกไข่ นี่คือปลาหมึกไข่
เท่าไหร่ครับเนี่ย
390ครับ
390นะครับ แล้วก็อันนี้หมึกอะไรกระดอง
หมึกหอมครับหมึกหอม
หมึกหอม
390
390ก็ย่างให้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
390 บาท เอาไปทำให้ด้วยเลยจะให้ทำอะไรก็บอกพี่เข้าไปเลยได้ไหม
ครับ
นึ่งมะนาวได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือกุ้งขาวกุ้งทะเล
320 บาท แบบนี้เลย หอยนางรมทีเนี้ย
นี่หอยนางรมเป็นชุดครับชุดละร้อยพร้อมทานเลยครับมีกระถินมี
150 บาท เอาไปกินที่บ้านใช่ไหมชุดเนี้ย
ครับพร้อมทานเลยครับ
ชุดบิ๊กแพ็ค นะครับ
พร้อมทานครับสามารถทานที่พักได้เลย
มีอะไรฝากไหมครับถึงแฟนๆ
ก็ที่ร้านโชติช่วงซีฟู้ดนะครับมีอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่ง
ที่
ตามเมนูนี้เลยครับ
ริมทางบางเสร่อย่างนี้เลยนะครับเมนูก็
ครับ อยู่ในบริเวณหมู่บ้านบางเสร่
อ่านเอาเลย นะร้านแรกนะครับของโค้งนี้
ครับร้านแรกของโค้งเลยครับ
เนี่ยร้านนี้ก็เจอหน้าพี่สุดหล่อคนนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยเหมือนกัน380ราคาพอๆกันหมดครับ ไม่หนีกันเยอะ ปูม้าขายยังไงครับ
ปูม้า480ค่ะ
480นะครับ ข้างๆนี่ก็เท่ากันเลยใช่ไหมครับ
ไซส์เดียวกัน
อันนี้ก็พร้อมทำให้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับจะทำอะไรคุณป้าก็ทำให้ได้หมดเลย
จ้าจ้าจ้า ได้ค่ะ
ครับกุ้งเผา400นะครับ มา380ข้างๆกัน นะครับ มาโอ้ กุ้งเยอะฮะที่นี่ ราคาก็ติดให้แบบนี้เลย ไปครับ นี่380แล้วก็มาจบที่350 บาท แล้วก็ร้านอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะห่อหมกจ้าห่อหมกปลาจ้าปลาอะไรปลาน้ำดอกไม้ค่ะ
ปลาห่อเท่าไหร่คะ
5 บาท
คะ
ห่อละ15
ห่อละ15
15 บาทเท่านั้นเอง โอ้เอาไปสักหน่อยเป็นไรแม่เลย ไม่เคยเจอนะนี่ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้
เอาสองห่อค่ะ
ที่คนขายก็สวยสวยเดินไปแล้วสะดุดตาเลยกลับมาถ่ายได้ไหมเนี่ย
จ้า
กินเตะจมูกมาก
กินหอมค่ะ
กินหอมมาก
เดี๋ยวลองแกะมาดูสักตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูสักชิ้นหนึ่งสิเป็นยังไงห่อหมกปลาน้ำดอกไม้เนี่ย
แกะเลยหนูแกะของหนูไหม
แกะดูเฉยๆนะครับ ยั่วเพื่อนๆให้น้ำตาลน้ำลายไหลซะหน่อย
โอ้น่าอร่อยมาก
เป็นยังไงล่ะจ่าเลย แบบนี้ชอบไหมจ๊ะ
น่ากินนะ
สดๆกันไปเลยเจ๊ เดี๋ยวติดใจกลับมาซื้อใหม่โอ้แต่บ้านอยู่ไกลเหลือเกินไม่ไหวหรอก <laughs> นี่ฮะแล้วก็มีร้านเจ๊เขาอีกร้านหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ เห็นเจ๊เขายุ่งๆหน่อยเกรงใจเลยไม่กล้าถ่ายนะครับเพราะว่าคนเขาเยอะนะครับ ดูแค่เบาๆไปก่อนก็พอ <laughs> ราคาพอๆกันครับ เท่าที่ดู ถ้ามาซื้อแบบให้สะดวกหน่อยก็ต้องมาร้านนี้แหละครับเพราะว่าเขามีที่จอดรถให้นะครับ ราคาพอๆกันเลย มาเอาหอยเชลล์กลับที่เนี่ย เสร็จแล้วยังครับหอยเชลล์ เอาอะไรอีกไหมเจ๊
พอแล้วมั้งกินไม่หมด
<laughs> มาครับเรียบร้อย ไปขึ้นรถกลับบ้านแล้วทีเนี้ย เกือบจริงแล้วครับ แวะหลายที่แล้วครับเดี๋ยวไม่ถึงบ้านเลยที <laughs> ยังไงครับบางเสร่ ยังเดินไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาซ้ำให้อีกทีนึงถ้ามีโอกาสนะครับพอดีร้อนๆหน่อยนึงแล้วก็ แต่ละร้านเขายุ่งนะครับ โอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับให้ช่องหน่อยนึงครับ จะได้มีเรี่ยวแรงมี พละกำลังในการทำงานนะครับ